เหยื่อที่ดีที่สุดในการดักปลาไหล สองสูตร เอามาร่วมกันให้มันเป็นสูตรเดียวกัน ก็คือนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนกับเมืองคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินครับผมคิดทองให้ได้ทองครับผมร่ำรวยเมื่อสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ครับผมก็ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคระบาดทั้งหลายครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำครับผม อ่ะพี่น้อง
โอ้ยสิได้ลงไปอีกไปลงไปพุ่นก็ตึกกักอีกได้บาด
มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเหยื่อสูตรเด็ดเฮาครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังจักเที่ย เที่ยวขึ้นเที่ยวลงลองมึงแล้วเจ้าอ่ะ สิกักตัวแล้ว เงินนี่เขาให้กักตัวแล้วเจ้า ที่ได้ลงไปอีก
นี่ครับพี่น้อง
ลงไปพุ่นก็ตึกกักอีกได้บาด
เป็น
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไอ้นี่เป็น ไส้เดือน
เฮาก็ไปไสลองมึงเสียงเดี๋ยวนี้การจังหวัดปั๊บนี่ไปกักตัวเลย
นี่ฮะ ไส้เดือนแห้งครับผม กินดี ที่ผมขุดมาจากไส้เบ็ดมันเหลือครับผม อันนี้ผม มันเหลือของแห้งไว้ อันนี้นี่คือ ดินที่ขุดมานำกัน เดี๋ยววันนี้ใส่เดือน มาอัน ใส่เดือนมา เอาใส่เดือนมาไว้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสับ ให้ใส่เดือนมันแตกออกครับผม มันจะกลายเป็นไส้เดือน แห้ง บานที่นี่เราจะเอามาผสมกันกับหอย ครับผม หอยที่เราทุบมาแล้ว
ขั้นหัวแล้วเต็มก่อนโยกไปออกไปหน้าขั้นนั้นมันก็เป็น ไป เห็นโยกไปออกไปหน้า
เพิ่มความหอมเข้าไปครับ ปกติ คันเขามีแต่ไส้เดือน เขาก็ใส่แต่ไส้เดือนก็ได้ครับผมเขามีแต่หอยเขาก็ใส่แต่หอยก็ได้ครับผมแต่อันนี้ผมเอามาผสมกัน มันจะกลายเป็น สูตร ดักปลาไหล ที่ เหยื่อที่ดีที่สุดในการดักปลาไหล เหยื่อที่ดีที่สุดในการดักปลาไหล สองสูตร เอามาร่วมกัน ให้มันเป็นสูตรเดียวกัน ก็คือนี่แหละครับ ไปลองชมน้ำกันครับผม ไปดักน้ำกันว่ามันสิหมานหน่อยหมานหลาย หมองที่ผมสิไปผมมั่นใจว่ามันต้องมีตัวแท้ปลาไหล แต่ว่ามันสิอยู่ที่ว่าเฮา เข้าบ่นี่แต่ว่าผมว่ามั่นใจว่าเข้าแท้ เด็ดเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเข้าไม้กันเลยครับผมพี่น้อง แจ๋ว นี่ครับมันเป็นหนองสระครับผมพี่น้อง ซึ่งน้ำกับบ่ทันได้ออกจากสระครับ หกมาก สระนี้หาหูกับบ่เจอครับผมพี่น้อง ยามหน้า ใส่เบ็ด ปลาไหลตามรู หา รูบ่เจอครับหญ้ามันหลาย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดัก ลองเบิ่งครับ หลังนี้ขอเป็นตุ่มน้อยครับ ครับผมพี่น้องก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตใส่ก่อนครับเอามาสี่หลังตุ่มน้อยสองตุ่มใหญ่ สอง ก็เดี๋ยวจังมาลุ้นมายามน้ำกันครับผม ขึ้นเดียวครับผมมันเป็นหนองสระน้อยๆใส่ขึ้นเดียว สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ใส่ไว้ ขึ้นเดียวครับผมสี่หลัง ตุ่มใหญ่สองตุ่มน้อยสอง บ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ไปลุ้นไปชมกันเลยครับผมหลังแรกครับผม อันนี้หลังที่รีวิวครับ มีฟองเหรอ ฟอง บ่มีปลาไหลครับผม โอ้ นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่
เอา ว่าแล้วตัว เขียวแล้วครับผม
เอาแล้วได้จัดเมนูแล้วครับผม ว่าแล้วตัว มาแล้วว่าแล้วครับ นั่นครับพี่น้อง สองโตเลยครับผม โอ้ มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว สองตัวสองตัว นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่แหละ มันให้อีกแน่ตีบกันอีกตัวเลย จัดเมนูเด็ดเด็ด นี่แม่มันมีฟองข้างในหลายบ่ครับเลยวะฟอง อีหยังวะ ว่างเปล่า ว่างเปล่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ยผลงาน สองแต้ม น้อยๆตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็พอได้สิได้จัดเมนูอยู่ครับนี่ว่าได้กินหลายมื้อแล้ว นี่ครับยำดูได้ นี่สิเอาอึ่งลงน้ำหมูผัดไทยอึ่งเนาะอึ่งผัดเป็นโตโลด นี่ครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวจัดเมนูครับผม จวดครับ นี่ครับผมเครื่องที่เราเตรียมไว้นี่ครับปลาไหล ตัวพ่อผัดพอดีตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผมเกือบบ่ได้ผัดพี่น้องเกือบบ่ได้อ้อมเกือบบ่ได้มีจัดเมนูครับผมถือหลังหนึ่งครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เครื่องพริกที่เราตำไว้ครับผมอันนี้มีกระชายพริกไทยสด
ปลาไหล
ลูกโดด ใบบักกูดอันนี้ ใบกะเพราน้อยอันนี้ใบยี่หร่าครับผมพี่น้อง อันนี้น้ำล้างครกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอีหลา
โอเค ขออนุญาตสับก่อนครับ อันนี้สับ ตอนนี้ไงครับผม ตัวหน่อย ให้น้องอลิสกินครับ ปลาไหลลงครับผม กลัวให้ ปลาไหล สุกพ่อมันหมาดครับ ปลาไหลได้ที่เอาน้ำล้างโคกลงครับ น้ำเดือดปรุงเครื่องครับผมน้ำปลาผงชูรสรสดี ซอสฝาขาวซอสฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำตาล จวดลงไปครับผมสูตรเด็ดครับ นี่ครับ เอารอให้มันเดือดให้ปลาไหลสุกครับผมพี่น้องบัดที่นี้ พอเดือดได้ทีแล้วปลาไหลสุกเราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้ลงครับพี่น้อง คนเลยครับผม ใส่ฟักเข้าไปแล้วเขียนโจโก้เลยครับ สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกโดด ปลาไหลเป็นตอนใหญ่ๆนี่ครับ จัดไปครับผมพี่น้องนี่ เอ้ย สิไปกินกับน้องอลิสคือเก่าแล้วครับบ่รู้เพิ่นสิกินได้บ่ล่ะสิเผ็ดอีกแล้ว นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับผมมันที่นี่ จวดครับจวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องพวงไวสุขุมทุกคนวันนี้ขอรักกับอาน้องอลิเรื่องสิมากินปลาไหล
ครับผมผัดปลาไหล
น้ำปลาไหล
ผัดปลาไหลลูก
มันน้ำปลาไหล
ครับผมผัดปลาไหลครับพี่น้องเอามากินทงไฮทงหน้าครับมื้อนี้ เอาพี่ยังไง นี่ครับเดี๋ยว
อลิขอเอาชิ้นนี้
เอาให้เจ้าที่เจ้าฐานกินก่อนครับผม
โอ้ยพี่น้องแซ่บแซ่บ
นี่ครับ
พี่น้องพวก
กินน้ำกันครับผมทงไฮเจ้าหน้า
หัวห้าสิ
ผัดปลาไหลครับผมมื้อนี้
โอ้พี่น้อง
เอากินเลยลูก
แซ่บ
กัดเลย
<laughs> คักน้องจะเป็นจังใดแหละ
เอาให้เจ้าที่กินน้ำครับผมน้อยหนึ่ง นี่ครับ ที่เหลือ ก่อนกินข้าวครับผมจวด
พี่น้องแซ่บแซ่บเอาอันนี้ออกก่อนพี่น้องสมุนไพรติดน้ำปลาไหล
เต็มไม้เต็มมือเลยลูกสาวผม
แซ่บ
<laughs> เอาเขา
เผ็ด
โอ้ยเอาไห้ไปยังนั่งลุกไปยัง
มือเปื่อน
เพื่อนก็จับไปเลย หมุนไป อ่ะพี่น้อง กดเบิ่งจักค่ำกันนะ
เอาฝามาปิดพอเดี๋ยวแมงวันกับเขา
เอาตั้งไว้โลดลูก บ่เข้าดอกแมงวันอยู่ไส ตั้งคนละเอา บังพี่น้องอู้
บ่บังดอกบ่เดี๋ยว ว้าพี่น้องปลาไหลปลาไหลง่ายดีว่าแม่ปลาไหลหน่อย เต็มมืออยู่
ดอกขวมือเมื่อกินเนี่ย
พี่น้องแซ่บเว้ยแต่ว่าขอเอาเนี่ย
นี่ครับ
พี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บมากเลยพี่น้อง
สุดยอด นี่ครับ สมุนไพรเน้นๆครับพี่น้อง
กินเลยพอสมุนไพรแซ่บ
เจ๋วแซ่บคักแซ่บไหมครับ
ที่น้องเผ็ดเผ็ดปลาไหล
เอา
พอรักเผ็ดเด้อ กัดเอาก็ดีอยู่ดิ
มันบ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ
เดี๋ยวกินดู
พี่น้องนะแซ่บบ่
แซ่บ ปาดพ่อปากมันบ่นี่
ก็กินเนื้อเท่านั้นเนาะเราขอปากก็
ไอ้ซีมันปากมันไอ้ซีมันปากอะไรกันนะ โอ้ เอาปากมันออกกัน พวกชอบกินปาก
เผ็ดเนาะ
แล้วก็เผ็ดตีน้อง
ผมเผ็ดย้อนกินลูกโดดครับผม อ่ะ บ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ดซะเหลือเกินครับผมพี่น้องกะคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เท่านี้ครับถูกใจก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้องอันใดบ่เหมาะสมบ่สมควร ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณตรงนี้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ ปลอดภัยจากโรคระบาดทุกคนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ บ่ไหวกลับมาตั้งหลักอยู่บ้านเฮาซะก่อนจังไปใหม่ครับผม โอ้ลม